เมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมานะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยก็มีการแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ หลังจากที่คนทราบข่าวแล้วก็ถือว่าเป็นการโยกย้ายครั้งใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งต่างๆในกระทรวงมหาดไทย โดยล่าสุดนะครับ ปลัดเก่งนะครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการพูดถึงกรณีนี้บอกว่าในกรณีที่เลือกผู้ว่าหนองคายแม่ฮ่องสอนให้มาเป็นรองปลัด อันนี้เลือกเองกับมือนะครับ ส่วนอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้มีการย้ายสลับกับผู้ว่าโคราชเนี่ยอันนี้คุยกันก่อนแล้ว แล้วก็ตัดสินใจเองนะครับ ว่าอยากไปพัฒนาบ้านเกิดภรรยาก็คือ ก็คือทางอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ มองว่าอย่ามองว่าเป็นเป็นเรื่องของการเตะตัดขานะครับ ส่วนกรณีของคุณชูชีพพงษ์ชัยนะครับ ไปเป็นผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเหมาะสม เพราะว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรง นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เปิดเผยถึงคณะรัฐมนตรีที่มีมติเห็นชอบการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งข้าราชการประเภทบริหารระดับสูงในสังกัดกระทรวงมหาดไทย สิบ ตำแหน่ง ในส่วนของการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ถือว่าเป็นการตัดสินใจเลือกของตนเองนะครับ เพื่อที่จะจัดทีมบริหารในส่วนกลางทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ส่วนตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินซึ่งได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อธิบดีท่านเก่าพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากลาออกจากราชการจึงได้มีการโยกย้ายนายพรพจน์เพ็ญพาสรองปลัดกระทรวงมหาดไทยไปดำรงตำแหน่งเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสำเร็จการศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมที่จะไปพัฒนากระบวนงานของกรมที่ดินทั้งในส่วนของการสำรวจโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็การพัฒนาในด้านต่างๆนอกจากนี้นะครับยังมีการย้ายถึงอีกกรณีซึ่ง ถือว่าได้รับการพูดถึงพอสมควรเนื่องจากว่าผู้ที่ถูกโยกย้ายเนี่ยเป็นคนดังนะครับก็คือคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะที่เป็นผู้ว่าปั่นจักรยานนะครับวันนี้คนรู้จักเยอะ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้นะครับท่านบอกว่าการโยกย้ายคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับจากเดิมที่อยู่อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอันนี้ได้มีการพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมแล้วซึ่งคุณชัยวัฒน์เองก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่อทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดภูมิลำเนาของภรรยาท่านดังนั้นที่ปรากฏว่า ข่าวออกมาบอกว่าเตะตัดขาอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเรามีการพูดคุยกันก่อนแล้วมีการสอบถามกันก่อนที่จะเสนอเรื่องผ่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับอันนี้ก็เป็นแวดวงมหาดไทยที่ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็มีมีหลายหลายท่านนะครับที่มีการโยกย้ายเนาะแต่ว่าหลักๆที่ถูกจับตาก็คือท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนี่แหละนะครับจากอธิบดีมาเป็นผู้ว่า นะครับ